Terkeluku pergi.
ปลาซิว เขาเรียกปลาซิวภูเขานะฮะ แล้วก็ปลาซิว นี่ แม่ผมไล่แล้วป้าผมดักนะ นี่ครับ ข้างหน้านี้คุณแม่บอกว่าจะเป็น สมัยก่อนคุณแม่เคยมาอยู่นะครับผมตั้งรกรากกับคุณตา คุณยายพามาตั้งรกรากอยู่ข้างหน้าตรงนี้นะครับผม สมัยแม่ผมอยู่ตาผมอยู่ นี่ก็คือต้นมะม่วง นะครับ นี่ต้นหมากทุกคนเห็นไหม เนี่ยครับ นี่ไงต้นหมากนี่ โมเสปตาสุกแล้ว ฮะ
เออพูดสุ
นี่ต้นหมากนี่คือตาผมปลูกนะทุกคน ซึ่งคุณยายผมเนี่ย เสียชีวิตตอนอายุ100ปีพอดี ต้นหมากนี่น่าจะมีอายุเกิน50ปีแล้วล่ะ คุณยายผมเสียชีวิตตอน วันเกิดเขาพอดีนะทุกคนตอนอายุครบ100ปีนะครับ นี่ สวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมเต้คนป่านะครับผมนะ วันนี้เนี่ยผมก็เข้ามาอย่างในป่านะครับผม ซึ่งไม่ได้เข้ามาคนเดียว นะมากับคุณแม่แล้วก็คุณป้านะครับ ซึ่งแม่กับป้าเนี่ยจะพาผมไป หาปลาในลำเส้นลำธารในป่าที่พวกเขาเคยอยู่นะครับผมนะ นี่ตอนนี้ กำลังเดิน นำทางให้ผมอยู่นะฮะ ทั้งสองคนนะครับผม ก็ทุกคนมารุ้นมาดูกันนะครับว่า วันนี้เนี่ย จะมีอะไรบ้างสำหรับ เราสามคนจะพาทุกคนไปดูอะไรแม่ผมจะพาไปรู้จักผักอะไรบ้างในป่านะครับผมนะ วันนี้เนี่ยเราก็ เตรียมอุปกรณ์นะฮะ มาจับ สัตว์น้ำด้วยนะครับผมแล้วก็จะพาทุกคนไปดู ร่องรอยเก่าที่ แม่ผมเคยอยู่นะครับบรรพบุรุษที่เคยอยู่กัน ตรงป่าจุด ข้างหน้านี้นะครับผมแต่ว่าก็ยังอีกไกลนะไม่ใช่ไกลๆ ครับแล้วก็จะมีลำธารนะครับผม ในพื้นป่าแห่งนี้นะครับผมนะ ก็ เรามารุ้นดูกันครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผม แต่ตอนนี้เนี่ย ขอเดินทางกันทุกคนเส้นทางอีกยังยาวไกลมากๆครับผม นะครับผมตอนนี้ก็ เข้ามาถึงยังลำธารแล้วนะ ที่ ลำธารเส้นที่เคยหล่อเลี้ยงชีวิตของแม่กับป้านะที่เคยอาศัยอยู่ บริเวณในป่าแถบนี้นะครับ ลำธารเส้นนี้เลย ครับผม เดี๋ยวเรานี่ก็ จะเดินกันเรื่อยๆนะ เมื่อต่อเพื่อสิต่อไปเลยนี่ก็
呀，你这呢？你的话，
我这个是
我可บอก去，
那个，
我บอก你我摸你，我过去个带个去，那去了，
都快出来个半路啥都不会，我个出个，我你说这还，
啊，那你借了，咱就借吧，这。借他了没你了，这是。
我你借的哦。
到了你还买的这个来？那啥风啊，或者就不能说啥风。
นะครับผมก็ ตอนนี้เดินเข้ามาในป่าเนี่ยค่อนข้างที่จะลึกมากๆแล้วนะครับผม ก็ ข้างหน้านี้คุณแม่บอกว่าจะเป็น สมัยก่อนคุณแม่เคยมาอยู่นะครับผมตั้งรกรากกับคุณตา คุณยายพามาตั้งรกรากอยู่ข้างหน้าตรงนี้นะครับผม สมัยที่ ยังไม่มีหมู่บ้านที่พวกผมอยู่ทุกวันนี้นะ สมัยที่ยังเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนนะครับผมนะ คุณตาคุณยายเนี่ย เขาก็ได้มาตั้งรกรากอยู่ ตรงข้างหน้าเราข้างหน้านี่ทุกคน เดี๋ยวจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะพืชผักนะครับผม หรือว่าต้นไม้นะครับผม ที่บอกว่าตรงนี้เคยเป็น ที่อยู่อาศัยของคนมาก่อนนะครับนะ หรือว่าเป็นที่ตั้งรกรากของคน นี่เดี๋ยว ตามคุณแม่กับ ป้าผมไปเลย
怎么都大过了那个？
没送的。
那个是
แม่ผมเจอยอดหวายทุกคน
你个会说吧？
那个。
เขาเจอผักกัน พี่น้องคุยกันนะฮะ นี่เลย มาดู ใครถึงอย่างเนี้ย เดี๋ยวมาดูกันนะ ถ้าต่อไปแต่โมเพื่อสิ่งพูดเสียไปเนี่ย
嗯，
นี่ทุกคนถึงแล้วครับผม บริเวณที่สมัยแม่ผมอยู่ตาผมอยู่ นี่ก็คือต้นมะม่วง นะครับ แล้วก็ต้นหมาก
这个贴贴的。
นี่ครับมาถึงที่อยู่อาศัยเก่าของเขาอะฮะ นี่ทุกคนเห็นต้นหมากไหมสองต้นเนี่ย นี่ครับ
你看我别往中国自己。
นี่นะผมแม่ผมเนี่ย กับป้าผมเนี่ยคนป่าของแท้นะฮะ ที่ กลับมาอยู่ในเมืองไม่นาน แล้วโมดกันเนี่ยที่ทอดกล้องมาพูวไป
话。
ไอ้หมกกันเนี่ยที่กล้องสะอันนี้ นะ นี่นะฮะ มาดูทุกคน นี่คือแม่กับป้าผมกำลังมาหาเก็บพวกลูกหมากนะ ที่มัน อยู่ในสวนนี่ต้นหมากทุกคนเห็นไหม เนี่ยครับ นี่ไงต้นหมากนี่ โมเสปตาสุกแล้ว ฮะ
เออพูดสุ
นี่ต้นหมากนี่คือตาผมปลูกนะทุกคน ซึ่งคุณยายผมเนี่ย เสียชีวิตตอนอายุ100ปีพอดี ต้นหมากนี่น่าจะมีอายุเกิน50ปีแล้วล่ะ คุณยายผมเสียชีวิตตอน วันเกิดเขาพอดีนะทุกคนตอนอายุครบ100ปีนะครับ
ตาเขาถ้าเป็น
นี่ นะครับ นี่ต้นหมากลูกหมากต้นเล็กๆนะครับ นี่คือที่อยู่เก่า ของเรา ของบรรพบุรุษผมนะไม่ใช่ของเราของบรรพบุรุษผมสมัยก่อนนะครับ
โอ้过来要
นี่ทุกคนดู นี่ก็คือผักกูด ผักกูดภูเขาผักกูดนะ สามารถทานได้นะเขาเรียกชื่อว่าอะไรผมไม่รู้นะภาษาไทยแต่ว่าทานได้ นี่
เนี่ยเท่าไหร่มั้ง
คือต้นข้างขาวดำ นี่ก็น่าจะเป็นเสด็จพังพรแต่ใครเสด็จพังพรแต่มอไม่ไกล
啊，กะละคุยกะละคุย
แต่ก็เลยเป็นจะมั่มแล้วมั้ง
ปุญโญบาโลดปุญโญ บาตาชาพูดตินดิลิดาที
อ๋อทุกคนนี่เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งนะ ที่แบบไม่รู้ใช่เสลดพังพรหรือเปล่านะครับ
ให้ว่ากูปีโดยบาโลดมันบาตาบอ
ตะไคร้ขังขาวดำนี่ก็จะแล้วตะไคร้เหมาะหรือเปล่ากันเนาะ
กูปี
กู้ไปอิงทุกคนภาษากะเหรี่ยงเขาเรียกชื่อกู้ไปอิงนะหรือว่าใบขังขาวดำนั่นเอง มียอดตาไรบะเหมาะตะไคร้
โอ้ยมันก็นี่เนาะเนี่ยจั่วกว่าอี
แม่เขาบอกเขาเผาจิ้มน้ำพริกกินนะครับนี่
บ่จะเจ้ากูปีโดบ่
นี่
ที่ป้านโอดิคาโอ้ย
แม่บอกว่าสมัยที่ตายังมีชีวิตอยู่นะฮะตาชอบกินยอดไอ้อันนี้ใบอ่อนของค้างคาวดำเพราะมันเป็นสมุนไพรในพวก
กูปีโดบีบ่เนี่ย
บำรุงกำลังนะครับผม ในการเดินป่านะ นี่ป้าผมไล่เก็บ ลูกหมากอันนี้ก็ต้นหมากนะต้นเนี้ย นี่เพิ่งก็มาเจอ
ฮะนี่คือ
ได้ลูกหนึ่งกันทุกคนนี่ลูกหมาก ยังทานได้อยู่นะแต่ว่ามันมีหัว เริ่มมีหัวเริ่มมีราก นี่คือเป็นถิ่นอยู่อาศัยของแม่กับป้าผม
บ้าว่าตักเชียบ่
สมัยก่อนที่พวกเขายังเป็นเด็กนะครับผม แม่บอกว่าแถวนี้เมื่อก่อนเนี่ยสัตว์ชุกชุมมาก
แต่ข้าอยู่หนูดิบ่
แม่บอกสมัยที่ แม่บอกว่าสมัยที่แม่อยู่ตรงนี้ผมยังไม่เกิดนะ ผมยังไม่เกิดเนี่ยพวกต้นหมากนี่ก็น่าจะประมาณ50ขึ้นได้50อัพ ต้นไม้ที่นี่ก็น่าจะ50อัพหมดแล้วล่ะครับผม ย้อนกลับไป50ปีนี่แถวนี้นี่ผมบอกเลยว่าเต็มไปด้วยสัตว์นานาชนิดนะ
เออเลี้ยคือที่ไปตาบะอ๋อที่หรือว่าซาบะ
นี่ ตอนนี้แม่ก็ชวนป้านะครับผมเข้าไป ป่าข้างในที่ลึกกว่านี้นะครับทุกคน ที่ลึกกว่านี้แล้วก็ ไปหาพวกพืชผักเก็บกินแล้วก็ไปหาพวกปลานะทุกคนกุ้งหอยปูปลานะฮะ
不能不去喏。
นี่
哎可以，
เราก็ต้องเดินทางต่อไปข้างหน้านี่ครับดูทุกคน
那还可以吧？
ดูป่าที่คุณตาผมอยู่สมบูรณ์ไหม สมบูรณ์มากเลยนะ เขาบอกว่าคนอยู่ป่าเนี่ยจะตัดไม้ทำลายป่าทำลายป่านะฮะทำให้ป่าเสื่อมโทรมดูครับผม ต้นไม้แต่ละต้นนะ ที่ตายายผมอยู่ทุกวันนี้ ดูต้นมะม่วงต้นนี้ดิ เห็นไหม ทุกวันนี้เห็นไหมต้นใหญ่มากนะครับผม แล้วมีทั้งใบพลู นะ จริงๆถ้าไม่มีความเจริญเข้ามานะฮะ ผืนป่าเนี่ยมันไม่มีวันที่จะเสื่อมโทรมนะฮะ เพราะมันมีความเจริญเข้ามาคนเมืองเข้ามา อยากได้ไม้ต้นไหนอยากได้อะไรก็สั่งคนในป่าครับผม ตัด ทุกวันนี้ก็ดีขึ้นนะครับผมนะ ดีขึ้นมากสมัยที่ผมยังไม่เกิดนะแม่บอกก่อนที่ผมจะเกิดนะ ยุคนั้นนะครับผมนะ มีทั้งปางไม้มีทั้งยุคไม้หอมมียุคนู่นยุคนี่แบบ มียุคโจรด้วยนะครับแม่บอกสมัยก่อนนี่อันตรายมากเลย ทั้งต้องระวังสัตว์นะครับผมพวกสัตว์ป่าแล้วก็ระวังคน นี่ก็ทุกคนจะมี ต้นมะม่วงอีกมันคือกว้างนะนี่คือต้นผึ้งนะฮะ ต้นผึ้งต้นนี้น่าจะขึ้นเอง ไม่น่าจะมีใครปลูกนะผมดูจาก อายุต้นไม้แล้วนะครับต้นนี้ นี่คือต้นผึ้งนะครับผม ต้นผึ้งเนี่ยก็ถ้าขึ้นเนี่ยถ้าอยู่ในสวนใครคนนั้นนะครับผมเป็นเจ้าของนะ พรานป่าคนนั้นเป็นเจ้าของนะสมัยก่อนเนี่ยเขาจะมีพวกพรานป่าพวก คนป่านะเป็นเจ้าของ แล้วก็นี่คือ ต้นใบพลูนะครับต้นพลูที่แบบ แม่บอกว่ามีอายุ น่าจะแก่ กว่าผมอีกนะครับ
我铁托你不来比。
ทอบูว่านอเรนอีกเลยเนาะ <laughs> แม่ผมบอกว่าให้ขึ้นใบพลูให้หน่อยทุกคน ทุกคนดูจากต้นไม้สิ นี่ต้นใหญ่แล้วก็ยาว แล้วว่าไอ้ทอยเนี่ยที่เขาตอกเนี่ยก็น่ากลัวทุกคนเพราะมันเก่าแล้วเหยียบไปหักนะ ไม่รู้ว่า เถาพลูเนี่ย มันจะรับน้ำหนักผมไหวหรือเปล่านะ ขึ้นไปตกลงมาไม่คุ้มนะครับผม นี่ก็แม่พามาชมทุกคน มีพืชผักไม่เยอะนะส่วนมากสมัยก่อนนี่เขาจะทำเป็น สวนปลูกผลไม้นะครับผมมันก็เริ่มตาย ไปเยอะละ นะก็อายุขัยของมัน นะครับผม ต้นมะม่วงนี่ก็อายุ50 ปีก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวเดินทาง เข้าป่ากันต่อครับผม ไปเรื่อยๆนะครับผม นะทุกคน แต่ผมเสียดายพื้นที่ตรงนี้นะ ที่ตากับยายย้ายออกไป อยู่ในชุมชนถ้าเราอยู่ที่นี่เราก็อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับความสงบนะผมชอบมากเลย นะ นู่นทุกคนนู่นขนาดต้นขนุนนู่นก็มี นะ ไปเรื่อยๆครับทุกคน โอเคครับเดี๋ยวจะเดินทางต่อนะผมนะ เดี๋ยวถ้า มีอะไรก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ
开不到，
啊，你这就不
有的还不会啥。
Terlalu kuping.
ตอนนี้รกมากๆครับผมนะ ต้นไม้ต้นใหญ่นี้กิ่งมันหักลงมานะฮะ นี่ต้นใหญ่นี่เลย
โอ้ที่ถูกว่า
โอ้โหมันแห้งตายทุกคน นะมันแห้งตายแล้วนะต้นไม้ต้นนี้ เหลือแต่กล้วยไม้นะฮะ ที่ยังเกาะมันอยู่แล้วยังไม่ตาย
那不你的了，没那个。
哈，也不，对那一说不就那秀吗？
弱过，
若有一岁肯定的秀的，
我这个是你吧？
ตอนนี้ เริ่มบ่นกันแล้วนะครับ ทางมันรกนะ
啊，还有个他说要或者开那个多一点。
这你这个
ยังไม่ถึงเป้าหมายสักทีแค่การเดินทางทุกคนนะ ลำบากแล้วนะ การเข้าป่านี่ก็ธรรมชาติสวยงาม ก็ค่อนข้างลำบากนิดนึง
哦，嗯，那了个多吧，不着。
ตอนนี้สะพายสวิงให้น้องสาวนะ ใส่ในย่าม นี่ปลาผมปีนอยู่นู่นแล้ว นะครับผม ตามชีวิตสองอดีตคนป่านะฮะ
กินเลยที่เขาโลละตาเลย
โอเคทุกคนดู
โอ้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 
ตอนนี้
เอาแบบ
ฮัลโหล ตอนนี้แม่ผมเจอผลไม้ป่านะทุกคน นี่ครับ เขาเรียกว่าปรูซ่านะทุกคนปรูซ่าภาษากะเหรี่ยงนะ แต่ไม่รู้ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรนะฮะ อะกรอบแล้วเมื่อเจอ
จะที่เนี่ยมาก็บอกอ่ะมาไอ้กันน่ะ นี่ก็
นะ
ไม่ก็ค่ะ เนี่ย
นะครับ แม่กับป้าผมกำลังเก็บ ผลไม้ป่ากินนะตอนนี้ ปรูซ่านะครับทุกคน นี่
不罗萨，不罗萨，我就的里头的就我克里我把我的我钱呢呢，就来挂个费呢。
น่าจะแข็งน่าดู กัดแทบไม่เข้า หน้าตาเปรี้ยวจี๊ดนะ ไม่ไหว
你บอก
เขาบอกเปรี้ยวนะครับไม่ไหว นี่เดี๋ยวมาดูกัน นี่ครับ นี่ครับทุกคนปูรุสะนะทุกคนผลไม้ป่า หน้าตาแบบนี้เลย นี่นะครับผม นี่ครับผมมันเสีย โอเคมันเสียทุกคน มีนงมีหนอน นะเดี๋ยวผมท้องเสียอีกนะครับ เดี๋ยวเดินตาม แม่กับป้าต่อตอนนี้ นี่ สองคนเดินนำไปแล้วฮะ เขาบอกว่าเขาอยากพาผมไป สวิง หรือว่าไปจับหอยจับปลา จุดที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันคล้ายๆแบบ เหมือนใกล้ๆถึงหน้าผาอะไรพวกนั้นนะครับผมหรือว่าเป็น ภูเขาเชิงหน้าผาอะไรพวกเนี้ยนะครับผมเป็นร่องห้วยที่ชันค่อนข้างชันนะครับนะ ก็มาดูกันว่า จะเป็นยังไง นะ ทั้งสองคนเนี่ย
哦，
ไกล
那会活的也，不给不没给买牛，不出给那ปืน
นั่นป้าเจอรัง
โอ้
ไอ้นั่นเขาเรียกผึ้งอะไรวะ ผึ้งเดี๋ยวทุกคนมาดู
แล้วพาที่ยาประมาณหมอ ประมาณว่า โอ้ชุดเกมอู้
ทุกคน ผึ้งอะไรครับ นี่ ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อย รังมันค่อนข้างใหญ่มากเลยนะ นี่ ป้าผมบอกว่า เอาไปก่อไฟติดดีมากเลยนะครับ นั่นคือผึ้งอะไรทุกคนตัวใหญ่มากนะ ไม่ได้ตัวเล็กๆแบบผึ้ง หวีผึ้งโพรงผึ้งอะไรพวกนั้นแต่นี่มันใหญ่ครับ ตัวใหญ่กว่า โอเคครับผม สองผู้เฒ่าเดินไปนู่นละ เดี๋ยวเราต้องเดินตามแล้วนะครับ นี่ครับ ป้ามาเจอเห็ดนะฮะเอาตีก็มาเจอ
ညဝ นี่စီဝအော်တီဝ
ป้าบอก มันเหม็นนะฮะ ไม่น่าจะกินไม่ได้จะทันได้ เหม็นมากจริงทุกคน กลิ่นมันคล้ายๆค้างคาวอ่ะ อันนี้ก็เดินมาไกลมากแล้ว สองคนพี่น้องเนี่ย ยังไม่ลงมือ จับสัตว์จับปลากันเลยนะ ยังเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็มาลุ้นกันว่า ทั้งสองคนเนี่ยวันนี้จะพาผมไปตรงไหนนะครับผม นะ
แค่นะคะคุณนาคุณ
ครับผมตอนนี้ ป้ากับแม่ผมจิวไหว เมื่อจิวขึ้นมาละ
นี่คู่
เขาบอกว่าไหวเผานะครับภาษากะเหรี่ยงพูดไหวเผา อาเศร้าสิก็
ว่าเซี่ยว อาซานุ
เขาบอกว่าไหวชนิดนี้ถ้าลูกสุกเนี่ยอร่อยมากเลยนะครับผม
จะที่ยา
เขาเลยมองหาลูกมันนะทุกคน นี่ไหวต้นนี้เลย นี่ไหวต้นนี้ครับ ป้าผมบอกว่าถ้าสุกแม่ผมบอกว่าลูกมันจะอร่อยมาก เดี๋ยว ลองมา ดูใต้ต้นสิมีหรือเปล่า ใต้พื้นดิน ไม่มีลูกหวายตกนะ แล้วเบื้องต้นก็ไม่เห็นลูกมันห้อย ผมกำลังมองหาต้นหวาย กันนะครับผม ว่ามีลูกหรือเปล่า โอเคทุกคน เดี๋ยวผมจะช่วย มองหาก่อน นะ ถ้ามีก็จะอัปเดตถ้าไม่มีก็ปล่อยผ่านไปเลยนะทุกคนนะ มีอยู่หลายต้นเลยแถวนี้ ตอนนี้ก็ สองพี่น้อง ได้หยุดทำการ แล้วนะทุกคน กว่าจะ ลงจับกุ้งหอยปูปลานี่ ใช้เวลานานมากเลยนะ ผมเดินตามมา จนผมเหนื่อยเลยเนี่ย
ไปแล้วก็
นี่ตอนนี้ มาดูกิจกรรมของทั้ง สองคนเนี่ยทำอะไรกันมาดูครับผม
เอาหัวมือแบบเฟื่อ
ก็พูดมา
เนาะคือแบบ เดี๋ยวเขาคือว่ามา
我不会
นี่ทุกคนตอนนี้ได้แล้วนะครับผมก็เป็นปลาซิว ปลาซิว เขาเรียกปลาซิวภูเขานะฮะ แล้วก็ปลาซิวธรรมดา สุดยอดเหมือนกันนะเนี่ยคุณป้า ใส่ถุง โอเค น่าจะลงต่อแล้วล่ะ
啊，我个，我不我不，我不他个，他个，
อืม
他个个，我那个我，
มันตะกร้อดี
我个超
มันตะกร้อดีมันไม่หลอกวะ
我
ขนาดนั้นเลยตะกร้อดีเลยก็เนื้อกรอกไว้เยอะ
应该是，我，
你不耶？
嗯，嗯，
嗯。
我呵，
นี่ทุกคนกำดักที่ป้าผมดักเมื่อกี้ ได้เพียบเลยครับบอก
我不
นี่เฮ้ย
啊。
แม่ผมไล่แล้วป้าผมดักนะ นี่ครับ นี่เป็นปลาซิวเนี่ยครับผม ภูเขามันจะมีแถบ
这个不如我的。
ออกสีอะไรเนี่ย มองไม่ออกเลยสีเขียวป่ะ สีน้ำเงินป่ะออก สีอะไรก็ไม่รู้นะโอเค
我不不不。
โอเคทุกคน ก็นี่แค่จุดแรกนะครับผม ทุกคนนะครับผมก็จบภารกิจจุดแรกละ นี่ก็ เดินขึ้นไปต่อนะครับผม แม่บอกว่า ยังไม่ถึง หน้าผาหรือว่าน้ำตกหน้าผาอะไรสักอย่างภาษากะเหรี่ยงนะครับผม ผมเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย เริ่มเหนื่อยนะเหนื่อยมากๆเลย เหมือนจะไม่ค่อยสบายบอกไม่รู้ มันเหนื่อย ผิดปกตินะครับผม สองคนนี้ยังเดินชิวๆเลย ผมนี่เหนื่อยมากๆเลยครับ
ข้อมูลก่อน ข้อมูล
ทุกคน แม่ผมเรียกนะครับนะ เจอกล้วยไม้ครับผม แต่ไม่รู้ว่ากล้วยไม้อะไรแล้วมันตกลงมา กล้วยไม้อะไรใครรู้คอมเมนต์มาบอกได้นะครับผมใบยาวๆเลย นะครับ ใบยาวๆนี่ เต็มเลยครับ ผู้ประสบภัย โหผู้คนข้างบนนี่ต้นไม้ใหญ่ๆเต็มเลยนะ นี่ โอเค เดินต่อครับ เดี๋ยวจะเดินตาม สอง คนป่าไม่ทันนะอดีตสองคนป่าเนี่ย เดินไวมาก แล้วผมก็รู้สึกเหมือนตัวเองไม่ค่อยสบายยังไงไม่รู้นะครับผม